สวัสดีครับ ผมมหาเห็บครับ <laughs> โอ้ย ตอนนี้เป็นน้องเน่าครับผม น้องเน่า จะไปถืออย่างมา เห็นปะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เอออ่ะนอนนอนนอน หาที่เกาท้องให้เอา นอนดีๆกลมอุดหลุดนะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ ฝากเอ็นดูเจ้ามาหาเห็บแม็กด้วย วันนี้ยังไม่ได้หาเห็บให้เลย ไม่หาเห็บให้เลย ไปเล่น ไม่ได้หาให้จักสิมีบ่มี มีคือเก่าแหละ ระดับแม็กกี้ล่ะแม่นว่าแม็กกี้ <laughs> เออหูตังหูตังหูตัง รูปรอรูปรอมหาเห็บเดี๋ยวไปดูนะคะ ไปดูก่อน เขาจะมีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเปิดแบบ ไม่ได้แบบ จะต้องแบบตั้งใจหาเท่าไหร่นะ ดูก่อนว่ามันมีไหม เพราะว่าน้องตัวค่อนข้างที่จะแบบใสขนมันใสนิดนึงนะคะ มันก็จะแบบถ้าเห็นก็คือจะเห็นง่ายนะคะ เห็นง่ายอยู่ เมื่อวานก็ได้ตั้งเยอะนะคะ เมื่อวานได้เยอะ หา ทุกวัน เจอทุกวัน จะมันไปหอบมาแต่ใส่ กระดกกระเดียกระดกกระเดียกระดกกระเดียเอาเป็นอย่าง มันคูมันคูคู เอาอย่างทำไมมันก็เนาะฮะ ได้ยินเสียงไหมคะเออ เรา แม่เกาพุงนะคะ แม่เกาพุงให้น้อง เดี๋ยวดูเสียงตอบรับของมัน <laughs> เอ้ยมันขี่กระโปรง นี่ เบิ้งไห่ชื่อๆสิเป็นหลายสิเป็นสไตล์หลาย เฮ้ย อ๋อแปลว่าวันนี้แบบหาผ่านๆนะคะ ก็ยังไม่อ๋อยังไม่เห็นไม่เห็นได้ไงเห็นแล้วนี่เห็นไหมคะ เนี่ย ไม่เกิดเอ้า ไปใส่
เอา เรียนไว้เนี่ย
เอา ไปแล้ว โอ้ยกำลังสิได้ตัวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ มานี่ ไปอย่างลูก <laughs> เราจะไปสวนนะคะเราจะลงไปสวน สงสัยจะไปหาคุณยาย มันอย่างลูก อ๋อยายมาทางนี้ยายมาทางนี้ ไปยัง เมื่อกี้แม่กำลังจะได้หนึ่งตัวนะคะ แล้วนางก็วิ่งมาเลย อะไร โอ้ย พอคุณลุ้นช่อง ไปไป ไปเร็วไปนอนหมองเก้าลุ่นโอ้ยจะได้แล้วนะ ย่างไปเลย ไปแล้ว เฮ้ยไปเอาไปใส่ไอ้ฟิล์มอีกล่ะ เนี่ย จะไปใส่ <laughs> ยังอยู่บนหนึ่งรถ กำลังสิได้ตัวหนึ่งแหมมันแลนรถแหม แล้วมันบ่คันได้มันบ่ได้กัดได้ยาย มันบ่คันได้กัดอยู่เนื้อเด้ เออมันไตอยู่แหมแล้วมันก็แลนหนีรถแหมบักอันนี้แหม นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้เขาน่าจะไม่อยู่นิ่งแล้วนะคะยังไงก็ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมใหม่นะคะ <laughs> ฝากพี่ๆเอ็นดูมันด้วยนะคะหน้าตาอย่างนี้แหละค่ะขี้ร้ายเนี่ย ขี้ร้ายเนี่ย ฝากเอ็นดูมันด้วยเนาะขี้กระโปกเนี่ยขี้ดื้อขี้ดื้อเนี่ย เฮ้ยเกือบสิได้ตัวหนึ่งนะ จะเถาะ จะเถาะ เฮ้ยเขียวเหยินเลย ค่ะยังไงก็ฝากเอ็นดูเจ้าแม็กกี้น้อยด้วยนะคะ บายบายค่ะสวัสดีค่ะตุ้งนิ่งนุ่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 งนิ่ง แม็กกี้ แม็กกี้หันหน้ามาก่อนเอารอรอดิ รอรอแม็กกี้ แม็กกี้ เออ